อาจารย์คะ
ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยสามารถออกกำลังกายโดยการรำไท้เก็กได้ไหมคะ
ครับ ก็สามารถที่จะรำได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาจะกำหนดอายุนะครับ ตั้งแต่อายุน้อยที่สุดประมาณ เจ็ด ขวบนะครับ
โอ
อืม
ถึงมากกว่า
้
แปดสิบ ก็ฝึกได้ครับ บางบางคนเก้าสิบ
ค่ะ
ก็ยังฝึกเลย
เหรอครับ
ครับ
อืม
เพราะจริงๆเรามักจะเข้าใจว่าเอ่อคนที่ต้องมารำไท้เก๊กเนี่ยต้องห้าสิบ
ใช
หก่สิบต้องอายุเยอะๆ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ดูหนุ่มมากเลย
ใช่อาจารย์ดูหนุ่มมากเลยส่วนมากวัยไหนที่มาเรียนกับอาจารย์คะส่วนมากเลย
ครับผม ครับ ตอนนี้ถ้าโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นวัยกลางคนนะครับประมาณห้าสิบหกสิบ
วัยกลางคน
นะครับ
ครับแต่ว่าอาจารย์บอกว่าเอ่อเป็นผู้ที่ร่ำเรียนเรื่องไท้เก๊กนี่
ครับ ครับ
กี่ปีแล้ว
อ่า ถึงตอนนี้ก็ สิบเอ็ด ปีครับ
สิบเอ็ดปี
โอ้สิบเอ็ดปี
ครับ <laughs> เป็นอาจารย์
แล้วเป็นอาจารย์สอนกี่ปีแล้วครับ
ถ้าเป็นอาจารย์ตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆนี่ประมาณ สาม ปี
สามปี
ครับ
ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าหน้าตาหนุ่มๆอย่างนี้เนี่
ใช
ครับ
ยนะครับแต่ประส่บการณ์ไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วไท้เก็กมีทั้งหมดประมาณกี่ท่าคะอาจารย์
ครับ ไท้เก็กนั้นมีแบ่งออกเป็นหลายชุดนะครับ แต่ว่าชุดที่เป็นมาตรฐานเนี่ยมี แปดสิบห้า ท่านะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็บางคนเรียกว่า แปดสิบเอ็ด ท่า
ทำไม
ครับผม
อืม
ตัวเลขไม่เท่ากันนะครับ
อ่า วิธีนับต่างกันครับ บางทีการนับจะละเอียดขึ้น
อ๋อ ครับ
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วแต่ละท่านี่ใช้เวลาในการไร่รำนี่นานไหมครับ
อ่า ถ้าเป็นของชุดมาตรฐาน แปดสิบเอ็ด หรือ แปดสิบห้า เนี่ยจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ
ครับ
ครับ
พี่ชายคุณชายอยากรู้ว่ายากไหมอ่ะ อยากรู้
<laughs>
<laughs> ยากไหมครับถามจริงๆถามยากยาก
จังเลย
อ่า
ไหม
ถ้าคนที่ฝึกใหม่จะมองว่ายากครับ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าฝึกไปนานๆเข้าเนี่ย มันจะค่อยๆซึมซับเข้าไปจนรู้สึกง่ายขึ้น
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
อาจารย์คะขอลองสักท่าสองท่าได้ไหมคะ
<laughs> ได้
<laughs> ถ้า
อยาก
ครับได้
ถ้าเกิดว่ามีมีลูกศิษย์มือใหม่อย่างเงี้ยครับ
รู้ว่ายากไหม
<laughs> จะขอลองดูสักนิดหนึ่งได้ไหมครับพี่ผมเห็นแอบมีท่า
ได้ครับได้
โอ้โ
อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ห
ยากไหมครับเนี่ย
อ่า อันนั้นจะฝึกในเรื่องของการทรงตัวครับ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ คุณชายคุณทรงตัวได้ดีหรือเปล่า
ครับ
<laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ถ้าคุณทรงตัวได้อาจารย์เขาให้ลองให้ทำเลยนะ
อาจารย์ครับต้องต้องเริ่มยังไงครับ
อ่า
ท่าง่ายๆก่อน
อย่างแรกก็คือจะต้องฝึกนะครับ ยืนท่าเริ่มต้นก็คือยืนให้เท้าห่างกันหนึ่งช่วงไหล่
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ท่านี้เราจะให้เท้าเนี่ยขนานกัน
ครับ
นะครับ เราเรียกว่าเท้าเนี่ยเป็นเลขสิบเอ็ด
อื
ขนานกันเหมือนเลขสิบเอ็ด
อืม
ม
นะครับ แล้วก็
ท่านผู้ชมสามารถลองทำได้ตามอาจารย์เลยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นเลขสิบเอ็ดแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ คราวนี้ให้ทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าเท่าๆกัน
ครับ
นะครับ มือต้องปล่อยข้างลำตัวสบายๆ อ่า คราวนี้ให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆช้า
ครับ
อืม
ๆอ่า นะครับ ผ่อนคลายแขน ผ่อนคลาย
ผ่อนค่ะคุณชายผ่อน
ทุกส่วน นะครับ ปล่อยน้ำหนักลงไป
กลัวกลัวว่าผ่อนคลายแขนแล้วจะผ่อนคลายพุงด้วยครับ
น่า ต้องต้องต้องกำชับไว้นิดนึงอย่าให้ออกมา
อ่าครับ
ครับ แล้วก็จะต้องคิดว่าศีรษะเนี่ยนะครับ เหมือนกับมีเชือกแขวนจากกลางกระหม่อม้ขึ้นไปบนเพดาน
โอ
อืม
ต้องตั้งตรงใช่ไหมคะ
แล้วก็จะแขวนตรงเลยครับใช่
ครับ
ครับ หลังจะต้องตรง
ครับ
เราจะต้องจินตนาการว่าหลังเราเหมือนเหมือนมีกำแพงอยู่
อืม
อ่า เหมือนมีกำแพงพิงอยู่นะครับ
อืม
จากนั้น ให้ อ่าทำจิตให้เป็นสมาธินะครับ ทำจิตให้เป็นสมาธิ ส่งความรู้สึก จากศีรษะไล่ลงไปเรื่อยๆจนถึงเท้า
อืมครับ
นะครับรู้สึกทั่วพร้อมจากเท้าไล่ขึ้นมาจนถึงศีรษะ
ครับ
นะครับขึ้นลงอย่างนี้สักสองสามรอบนะครับ
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าการฝึกสติหรือการฝึกกำหนดการรู้สึกตัวนะครับเป็นสติในเรื่องของ การใช้ความรู้สึกตัวตั้งแต่ศีรษะถึงเท้าแล้วก็จะดูว่าส่วนไหนของร่างกายเนี่ยที่มีอาการเกร็ง
อ
อาการตึงอ่าแล้วก็ทำให้ตรงนั้น
ื ม
สบายๆขยับเบาๆตรงนั้นก็จะค่อยๆคลายออกมา
ครับอันนี้คือหมายความว่าเริ่มต้นที่เรารู้สึกข้างในก่อน
อ่า ครับเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะรำ
ครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่า
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับอ่าพอพร้อมพร้อมแล้วนะครับท่าแรกเนี่ยจะเป็นการยกแขนขึ้นลงอย่างนี้นะครับการยกขึ้นลงเนี่ย
จะเริ่มยังไงดี
เราจะใช้จิตยกขึ้นมา
ครับ
มันจะต่างกับการใช้กล้ามเนื้อยกยังไงก็คือเวลาเราใช้จิตยกขึ้นมาเนี่ย
เออ
มันจะเหมือนกับ ลอยๆขึ้นมาเหมือนเมฆที่ลอยบนท้องฟ้า
อืม
อ่าเหมือนเวลาลูกโป่งที่ลอยขึ้นไปเอง
ครับ
อ่าเราคิดว่ามือเราเนี่ยเบาเบาจนกระทั่งมันลอยขึ้นมาเองนะครับ
อืม
ในการขึ้นเนี่ยให้เราถ่วงแรงไปที่ปลายนิ้ว
ครับ
อ่าเหมือนกับแกว่งลูกตุ้มออกมานะครับ แรงจะถ่วงไปที่ปลายนิ้ว ตอนขึ้นมาเนี่ยนะครับปล่อยมือสบายๆ ตอนลงให้ถ่วงแรงไว้ที่ข้อศอก แล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
จมลงมานะฮะจมลงมา มือนี่จะเหมือนกับกดลงมาเรื่อยๆกดลงมาเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าอากาศรอบๆตัวเราเนี่ยมีแรงต้านทาน
อืม
เวลาเราขึ้นหรือลงเนี่ยเหมือนกับเราลำอยู่ใต้น้ำ
อืม
อากาศเนี่ยรอบข้างเราคือน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็ในการขึ้นกับการลงเนี่ยเราจะต้องให้ความเร็วสม่ำเสมอ อ่าจะไม่มีการเร่งถ้าเร่งเมื่อไหร่มันจะเกิดการใช้แรง
อืม ครับ
เพราะว่าไท้เก็กนี่เราจะใช้จิตจะไม่ใช้แรง
อ
อ๋อเป็นเป็นสมา
ครับ
ืม
ธิปุ๊บมันก็จะขึ้นไปตามธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ลงตามธรรมชาติของมัน
ครับ โดยทั่วไปเนี่ยท่าแรกเนี่ยจะถ้าเป็นอาจารย์ทั่วๆไปสอนเนี่ยบางคนเนี่ยฝึกกันเกือบเดือนเลยนะครับ
แค่นี้เหรอค
ท่า
โอ้โ
รับ
ท่าเดียวเนี่ย
ห
แค่นี้คือเกือบเดือน
เพราะว่า เป็นท่าที่ต้องเขาเรียกว่าท่าเริ่มต้น
นานขนาดนั้นเลย ค่ะ
เหรอครับ
ครับ
แสดงว่ามันสำคัญเป็นพื้นฐานของหลายๆท่าที่จะพัฒนาต่อไป
ครับ ซึ่งท่านี้เอ่อเป็นท่าที่จะปรับสมดุลปรับสมดุลของอ่าตามหลักการแพทย์จีนคือหยินหยาง
อืม อืม ครับ
ครับเป็นสมดุลระหว่างขั้วบวกและขั้วลบในร่างกายเรา
อ๋อครับ
นะครับตอนขึ้นเนี่ย นะครับก็เป็นการเรียกพลังขึ้นมาตอนลงก็เหมือนเก็บพลังลงมา
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
เมื่อพลังสมดุลแล้วจึงเป็นจุดกำเนิดของท่ารำต่อๆไป
ครับผม
อีกหลายๆท่า
อ่า
ที
ต่อไปนะ
ทีนี้
ใช่ครับ
คะ
ถ้าเกิดว่ามันสมดุลแล้วครับ
ครับ
มันจะไปกำเนิดท่าต่อไปยังไงครับ
ครับพอท่าต่อไปเนี่ยนะครับพอท่าต่อไปเสร็จเราก็จะผ่อนนั่งลงไป
<laughs> อ่า
การนั่งลงไปเนี่ย
อ๋อการนั่ง
จะต้องเอ่อคิดว่าเราเหมือนเรานั่งเก้าอี้
ครับ
มีเก้าอี้อยู่แล้วเรานั่งลงไปหย่อนหย่อนก้นลงไปข้างล่าง
ค่ะ แต่ไม่นั่งจริงๆใช่ไหมคะใช้ใช้การย่อลงไป
อ่า
ครับ
นะคะ
ทีนี้การย่อเนี่ยนะครับเราจะต้องระวังเข่าของเรานะครับ เราจะต้องไม่ให้เข่าเนี่ยล้ำปลายเท้านะครับถ้าเรามองจากด้านข้างเนี่ย
อืม ครับ
นะครับ เราจะย่อแค่ให้เสมอปลายเท้านะครับ
อ๋อ
ถ้าล้ำปลายเท้าเกินไปเนี่ยเข่าจะรับน้ำหนักมาก
ครับ
จะเป็นผลเสียต่อเข่านะครับ
อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเข่าเนี่ยการย่อเนี่ยจะต้องให้ตรงกับปลายเท้า อ่า
ให้พอดีกัน
ก็คือถ้าเท้าชี้ไปทางนี้เข่าจะต้องตรงกันถ้าเท้าเข่ามาบิดเข้าหรือแบะออกก็
อ๋อ
ไม่ได้อ๋อ
จะปวดเข่า
อ๋อ
ค่ะ
ครับเป็นการจัดสรีระในร่างกาย
โหไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ใช่คือทำทุกอย่างต้องมีหลักการหมดเลยนะคะ ไม่งั้นจะอาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยผิดแปลกได้หรือว่าอาจจะปวดได้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แล้วนอกจากนั้นนะคะ คุณชายคะอันนี้คือการรำมวยจีนแบบโบราณ
ครับ
ก็คือไท้เก็กใช่ไหมคะวันนี้ค่ะ
ครับ
เราส่งไทยมุงภาคสนามไปนะคะ คุณโสพลศรีสกุลนะคะ ออกไปสืบเสาะดูค่ะคุณชัยว่าจะเจอสิ่งใดที่น่าสนใจอีกหรือเปล่าก็สรุปว่าไปเจอการออกกำลังกายชนิดหนึ่งค่ะ
ครับ อืม
นั่นก็คือการออกกำลังกายยืดเส้นแบบจินกังกง จินกังกงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องขอขอบคุณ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 อาจารย์วรวุฒิมากๆเลย
เดี๋ยวอาจารย์วรุษจะอยู่กับเราในช่วงหน้าด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวมา
ครับ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อแต่ว่าตอนนี้ไปพบกับจินกังกงครับ
พูดคุยกันต่อค่ะ